ตอนหนี้ชีวิต หลังจากทะเลาะกันหลายครั้ง คู่สามีภรรยาสุดท้ายก็ต้องหย่าร้างกัน หลังจากที่ภรรยาเก็บข้าวของออกจากบ้าน
แม่คะ
ผู้เป็นสามีจึงจำเป็นต้องเลี้ยงลูกน้อยทั้งสองคนแต่เพียงผู้เดียว จากนั้นวันหนึ่ง ขณะที่เขาเดินทางกลับบ้านพร้อมของขวัญวันเกิดของลูก เขาก็ประสบอุบัติเหตุจนต้องเสียชีวิต ดังนั้นเด็กกำพร้าทั้งสองคนจึงต้องอยู่ในการดูแลของป้าของพวกเขา
มากับป้านะเร็วเข้า
บายบายฮะพ่อ
เฮ้ย น่าสงสารจริงๆ
คุณป้าคะ
แป๊บหนึ่งนะป้ามาแล้ว
พวกเด็กๆได้รับความรักและการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจากความเอาใจใส่จากป้าของพวกเขา แต่ทว่าต่อมาไม่นาน ป้าของพวกเด็กๆก็ล้มป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล ครั้งนี้เธอป่วยหนักมาก ไตของเธอมีปัญหา มีแต่การปลูกถ่ายไตเท่านั้นจึงจะทำให้เธอดีขึ้น ครอบครัวของเธอทั้งครอบครัวเข้ารับการทดสอบเพื่อดูว่าพวกเขาบริจาคไตได้ไหม แต่ก็ไม่มีใครที่มีไตตรงกับความต้องการ แต่จากนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น แม่ของเด็กซึ่งผิดใจกับครอบครัวนี้ตั้งแต่หย่าร้างเดินทางมาที่โรงพยาบาล
ฮะเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย คือว่า2-3 วันก่อนฉันฝันถึงคุณพี่นะคะ
มันเป็นฝันที่แปลกประหลาดมาก
ขอบคุณสวรรค์มีแต่เธอเท่านั้นนะที่ช่วยฉันได้ พี่คะ พี่คะ
หลังจากนั้นแม่ของเด็กก็สะดุ้งตื่นจากความฝันที่แสนจะแปลกประหลาดของเธอ และเมื่อเธอโทรหาลูกๆของเธอ เธอจึงรู้ว่าป้าของเด็กๆกำลังป่วยหนัก เธอตรวจเลือดและพบว่าไตเธอใช้ได้ ป้าของพวกเด็กๆรู้สึกหนักใจที่เธอต้องมาเป็นภาระให้กับแม่ของเด็กๆ แต่เมื่อเธอรู้สึกตัวและลืมตาขึ้นมาหลังจากการผ่าตัดเสร็จเรียบร้อย เธอก็เห็นจดหมายฉบับหนึ่งอยู่ในห้อง
ขอให้ถือซะว่านี่เป็นเสมือนคำขอบคุณที่พี่เลี้ยงลูกของฉันมาอย่างดี ป้าคะ
ป้าฮะ
<laughs>
สิ่งนี้เป็นการตอบแทนที่ดีที่สุดที่แม่ของเด็กจะสามารถตอบแทนคนที่เลี้ยงดูลูกๆของเธอได้